สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาว prapatsorn taweemaung นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนท่าศาลาประสิทธิศึกษา แผนการเรียนศิลป์คำนวณค่ะ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อเรื่อง เหตุผลที่ว่าทำไมถึงต้องเลือกเรียนคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง มีความเจริญก้าวหน้าสูง มีเครื่องมือการเรียนการสอน มีห้องเรียนที่ทันสมัย มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เพียงพอที่จะรองรับนิสิตนักศึกษาที่มีคุณภาพ เป็นมหาวิทยาลัยที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ และเป็นที่ยอมรับของคนในสังคมค่ะ เหตุผลที่ดิฉันเลือกเรียนคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เพราะเป็นสถาบันที่ให้ความสำคัญกับคณะครุศาสตร์เป็นอย่างมาก เพราะเป็นหลักสูตรใหม่ที่เพิ่งเปิดใช้เป็นปีแรก ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 2 ซึ่งระหว่างทางโรงเรียนท่าศาลาประสิทธิศึกษากับทางมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ มีการสานสัมพันธ์ร่วมกันมาโดยตลอด และอีกทั้งยังเป็นมหาวิทยาลัยที่ใกล้บ้านอีกด้วยค่ะ หากดิฉันได้มีโอกาสเข้าศึกษาที่นี่ ดิฉันเชื่อว่าดิฉันจะได้รับทักษะความรู้และประสบการณ์ เพื่อที่จะได้นำมาพัฒนาตนเอง อีกทั้งยังสร้างประโยชน์ให้กับทางมหาวิทยาลัย และสังคม และประเทศชาติต่อไปอีกด้วยค่ะ ดิฉันเชื่อว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้จะสามารถผลิตนิสิตนักศึกษา เติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และออกเป็นผลผลิตที่งดงามค่ะ หวังว่าเราจะได้เจอกันนะคะ